ตอนนี้จะไปไหนกันคะ
วันนี้ไป บ้านป่าหมากครับ
ตอนนี้เราจะไปบ้านป่าหมากนะคะ
สำหรับเส้นทางที่จะเดินทางไปบ้านป่าหมากนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่สำหรับรัฐเรารู้สึกว่าไม่ได้ยากลำบากอะไรมากนักนะคะ ก็จะเป็นถนนเรียบๆนะคะ ก็คือจะเป็นถนน ลาดคอนกรีตนะคะ สลับ กับถนนลาดยางนะคะ ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็จะมีบางช่วงที่จะเป็นดินแดงนะคะ แล้วก็จะมีหลุมค่อนข้างเยอะนะคะ คนที่ขับรถ
ทางไม่มีอะไรแต่หลุมเยอะมากค่ะ
เก่งไป อาจจะต้องใช้เวลาในการแบบ
ทางลง
ขับช้าๆนิดนึงนะคะ แต่สำหรับรัฐเนี่ย
โอ้หลุมเยอะมาก
คือขับรถกระบะไปนะคะ ก็ขับแบบลูด
นะ
หลุมทุกหลุมเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาในการขับ
หลุมเล็กๆเล็กๆ
ไม่นานนะคะ ก็จะไปถึงบ้านป่าหมากแล้วนะคะสำหรับเส้นทางบ้านป่าหมากสิ่งที่รัฐชอบนะคะ ก็คือจะขับผ่านภูเขาลูกใหญ่นะคะ แล้วก็
ไร่สับปะรดใช่ไหม
ต้น ไม้ต้นยางสวนยางของชาวบ้านนะคะแล้วก็จะมีไร่สับปะรดด้วย
เยอะ มะนาวสีเหรอดูสิอุ้ยสวยอ่ะ
นะคะตลอดทางเลยแล้วก็จะเป็นวิวภูเขาแบบเขียวๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ขับไปนะคะ ชมวิวไปเนี่ยเป็นอะไรที่เพลินมากๆเลยค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่บ้านป่าหมากนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ เราสามารถที่จะขับตาม GPS มาได้ค่ะ แต่พอขับมาเรื่อยๆนะคะ บางช่วงจะไม่มีสัญญาณ GPS นะคะ เราจะแนะนำให้ทุกคนลองสังเกตป้ายโรงเรียนตชด.บ้านป่าหมากนะคะ แล้วก็ขับตามป้ายนี้มาเรื่อยๆเลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายนะคะ ไปโรงเรียนตชด.บ้านป่าหมาก แล้วก็ ขับไปตามโค้งเลย โอ้
อย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนี้ก็
ระหว่างทางนะคะ ตอนนี้ กำลังจอด
และระหว่างทางนะคะ ก่อนที่จะไปถึงจุดกางเต็นท์บ้านป่าหมากนะคะ
พักรถนะ ดูสิมิลินดู
เราก็ได้ขับผ่านลำธารนะคะ
ไหนไหนไหน มีน้ำตกด้วยอ่ะ
ห้วยนี้นะคะเป็นห้วยที่น้ำค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างที่เราบอกฝนตกทุกวันนะคะ แล้วก็จะเป็นวิวของภูเขาลูกใหญ่นะคะ กับต้นไม้สีเขียวนะคะ เราจอดให้มิดินได้ดูน้ำในลำธารสัก
ล้มลงไป
พักหนึ่งนะคะ เพื่อ
น้ำใสมาก
เป็นการแบบ ผ่อนคลายนะคะ
ร่มรื่นมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเห็นลำธารแล้วรู้สึกแบบชอบมากๆเลย
ภูเขาแบบเขียวชอุ่มมาก
ลำธารแบบสวยมากแล้วก็เขียวชอุ่มมากๆเลยค่ะ
ที่กางเต็นท์นะคะโอเค
หลังจากที่เราขับรถเลยลำธารมา
เรา
เรายัง
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ในที่สุดเราก็ถึงทางเข้าจุดกางเต็นท์บ้านป่าหมากแล้วนะคะ เวลาที่เรามาถึงคือประมาณ5โมงเย็นนะคะ แต่ว่าฝนก็ยังตกปรอยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ทางลงของที่จะไปจุดกางเต็นท์บ้านป่าหมากนะคะ มันจะเป็นลักษณะของเนินแล้วก็เป็นดินแดงๆนะคะ คนที่ขับรถ เก๋งหรือรถขับสองมาเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการลงนะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะมีความลื่นเล็กน้อยนะคะ สำหรับลานกางเต็นท์บ้านป่าหมากนะคะ จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เป็นสนามหญ้านะคะ อยู่ใต้ต้นมะเดื่อแล้วก็อยู่ติดลำธารด้วย บรรยากาศที่นี่นะคะ คือดีมากๆเลย ถ้ายิ่งฝนตกด้วยนะคะ บรรยากาศก็ยิ่งชุ่มฉ่ำแล้วก็เย็นสบายมากๆ ต้นไม้ที่นี่นะคะ เขียวชอุ่มสวยงามมากๆ แล้วก็เหมาะกับการพักผ่อนเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ถามว่ารถเก๋งจะมาได้ไหมนะคะ และขอยืนยันว่ามาได้ค่ะ เพราะว่าน้องคนที่กางเต็นท์อยู่ข้างๆรัฐเขาขับรถเก๋งมา แต่ว่าคือเขาจะใช้เวลาในการขับมากกว่าการที่ขับรถกระบะมาบวกประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครมีรถเก๋งแล้วอยากมาเที่ยวก็
หนูมารีวิวของเล่น
ถึงที่
สามารถมา
กันนะคะ
กางเต็นท์บ้านป่าหมากแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้
ได้จริงๆด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวเรามารีวิวของเล่นกันด้วยนะคะ
คือฝนตก <laughs> ที่ตอนนี้ฝนตกนะคะ
สำหรับ location ในการกางเต็นท์ของเรารอบนี้นะคะ ก็คือเรากางอยู่ใกล้กับต้นมะเดื่อเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่เราไปกางเต็นท์เนี่ยจะเป็นวันธรรมดานะคะ ซึ่งไม่ติดกับวันหยุดยาวเนี่ย คนที่ไปกางเต็นท์จะมีจำนวนน้อยมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไปวันช่วงหยุดยาวนะคะได้ข่าวว่าคนที่นี่จะเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ส่วนมิลินนี่ก็ อยากจะลงไปข้างล่างเต็มทนแล้วไหนดูซิเปียกไหมไหนไหนใส่ชุดนี้ <laughs> ไหนดูเปียกไหมลองเทสซิ
ไม่เปียกเลย
หลังจากที่ฝนหยุดแล้วนะคะ เราก็พากันลงมารีบกางเต็นท์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ รัฐกับมิลินและพี่ยิ้มนะคะ ช่วยกันกางเต็นท์ กันแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ สำหรับมิลินนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ happy กับการได้ออกมาช่วยพ่อแม่กางเต็นท์มากๆเลยค่ะ เพราะว่ารัฐจะพามิลินออกกางเต็นท์ตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะฉะนั้นได้ออกมาเที่ยวแบบนี้ทีไรเนี่ย น้องมิลินจะค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยค่ะ สำหรับการมากางเต็นท์ที่ชุมชนบ้านป่าหมากนะคะ และขอบอกว่าที่นี่นะคะ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนักนะคะ ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วย สำหรับใครที่ต้องการมาพักใจนะคะ ฟังเสียงน้ำไหลสูดอากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพ และแนะนำที่นี่เลยค่ะ ชุมชนบ้านป่าหมาก และบอกเลยว่าบรรยากาศฟินสุดๆไปเลยค่ะ
แม่ละแม่ละอยากกินส้มตำไหม
อยากค่ะ
เดี๋ยวทำให้แม่ละจานเป็นใหญ่เลยโอ
เว้ย
้
ใส่ปลาร้าปะใส่ปลาร้าด้วยไหม
เราจะใส่อันนี้ด้วย
นี่กินปลาร้าไหมคะ
ปลาร้าอยู่ไหน นี่
ขณะที่เรากำลังนั่งทำกับข้าวอยู่นะคะ ก็จะมีน้องชาวบ้านมาเก็บค่ากางเต็นท์นะคะ โดยเขาจะคิดตามขนาดของเต็นท์ก็คือเต็นท์ของพี่รัฐ4คนนะคะ จะคิด100บาทค่ะ ส่วนถ้าเป็นเต็นท์เล็กนะคะ นอนได้2คนของรัฐจะคิด50บาท และส่วนไฟชีสนะคะ ที่เราใช้นั่งทำกับข้าวเนี่ย เขาก็จะคิดแค่50บาทเหมือนกันค่ะ รวมแล้วนะคะทริปนี้เสียค่ากางเต็นท์ไป
แม่รัฐไม
250 บาทค่ะ
่กล้ากินมะนาวหรอกเปรี้ยว โอ้โห อย่างเงี้ยนะ โอ้โห ลองดูให้เป็นตัวอย่างสิทำเป็นตัวอย่าง
ขอชิมหน่อยค่ะ
แล้วส้มตำ
มิริน
มิรินที
ฝีมือมิ่ริน
หมู่บ้านป่าหมากค่ะ เย
ร้าน้เอาไปกินเลย
เย้
วางไว้ตรงนี้ก่อน
แต่เราจะทำเมนูอื่นนั่ง
สำหรับ1เมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็คือหมูย่างค่ะ วันนี้นะคะก่อไฟค่อนข้างยากเพราะว่าเราเอาถุงที่ใส่ถ่านเนี่ยเอาไว้หลังรถนะคะ แล้วฝนก็ตกปล่อยตลอดทางเลยทำให้ถ่านของเรานะคะมีความชื้นนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการก่ออยู่สักพักใหญ่หนึ่งเลยค่ะ
อ่ะเป่าซิเป่ายังไง เป่าไฟ
เมนูอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีไก่ต้มน้ำปลาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งพวกเราแวะซื้อมาจากข้างทางของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เอามาเอาหกลูก
ตรงเส้นที่จะลงใต้อะค่ะ จะมีอยู่หลายร้านมากๆ ซึ่งรัฐลองชิมแล้วเนี่ยเนื้อของเขาไม่เละหรือไม่เหนียวจนเกินไปถือว่าอร่อยใช้ได้เลยค่ะ
เอามาเอาหกลูก
ของ อุเทน
มันไล่ยุง
จับได้ไหมจับได้เปล่า
จับแมลง
เอ้ยเก่งมากเก่งมาก
<laughs> ดูสิ
ปั๊บ เอ้ยเก่งมากเลย
เข้าปาก
อ่ำ
กินไปเลย
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้จับด้วยจับได้
อันนี้กินได้เหรอ เอาไป
นะ
เหนียวนะอ่ะถือ
ตีมันเหนียว
สวัสดียามเช้าจากบ้านป่าหมากนะคะ เมื่อคืนพวกเรานอนหลับสบายเลยตื่นเช้ามาก็ 8 โมงแล้วนะคะ พอตื่นมาปุ๊บนะคะ พวกเราก็รีบตั้งข้าวเหนียวนะคะ เพื่อหุงกินกับเนื้อกับหมูย่างเมื่อคืนนะคะ ที่พวกเรากินไม่หมดนะคะ ซึ่งตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ ฝนก็ยังคงตกปรอย แล้วก็สลับกับหยุดอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วเราก็จะพบกับน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มา ป้วนเปี้ยนเดินอยู่แถวเต็นท์เราตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตื่นเช้ามาก็มาเฝ้าแต่เช้าเลยค่ะสงสัยจะหิวแน่ๆเลย
มาทั้งคืนเลย นั่งลง นั่งลง
พอฝนหยุดแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่มิลินรอคอยก็คือได้ลงมาเล่นน้ำลำธารสักทีค่ะ พวกเราถือโอกาสพามิลินเล่นน้ำแล้วก็อาบน้ำไปด้วยในตัวเลยนะคะ น้ำลำธารที่นี่นะคะไม่ลึกมากก็คือจะลึกประมาณแค่ครึ่งน่องของผู้ใหญ่เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็น้ำนะคะก็ไม่ได้เย็นจนหนาวสั่นจนเด็กเล่นแบบแล้วจะไม่สบายนะคะทำให้มิลินเล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายเล่นได้แป๊บเดียวฝนก็ตกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดของชุมชนบ้านป่าหมากนะคะ ก็คือการได้เดินข้ามสะพานแขวนสีเหลืองนะคะ เพื่อไปร้านกาแฟโรบัสต้าช้างขาวค่ะ ร้านกาแฟนี้นะคะเป็นร้านกาแฟที่ตั้งชื่อให้คล้องจองกับชื่อวัดที่อยู่ด้านหลังของร้านกาแฟก็คือวัดช้างขาวนั่นเองนะคะ การที่ได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็ได้ความมาว่าเม็ดกาแฟที่ใช้ในร้านกาแฟนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นเม็ดกาแฟพันธุ์โรบัสต้าค่ะ ซึ่งเม็ดกาแฟนี้นะคะ จะเป็นเม็ดที่ชาวบ้านเขาปลูกกันเองในหมู่บ้านนี้ แล้วก็มาจำหน่ายให้กับร้านกาแฟนะคะ ก็ถือเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ ซึ่งการปลูกของกาแฟที่นี่นะคะ เขาจะใช้การปลูกแบบออร์แกนิกทั้งหมดนะคะ ก็คือจะไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วเขาก็จะเลือกเมล็ดกาแฟที่ค่อนข้างแก่จัดมาทำกาแฟให้เราดื่มนะคะ จึงทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยจะไม่มีติดรสเปรี้ยวนะคะ จะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ซึ่งทานแล้วเนี่ยทุกคนที่ไปด้วยกันก็บอกว่าอร่อยมากค่ะ ชอบมากๆค่ะ จบทริปลงแล้วนะคะกับชุมชนบ้านป่าหมากนะคะสำหรับรัฐเนี่ยเรารู้สึกประทับใจที่นี่ตรงที่นี่เป็นที่ที่มีความเงียบสงบนะคะใครที่รู้สึกเบื่อกับความวุ่นวายในเมืองนะคะแล้วอยากหาที่ที่แบบสงบสงบแล้วก็บรรยากาศแบบเย็นๆสบายนะคะก็แนะนำเลยค่ะที่นี่ค่ะชุมชนบ้านป่าหมากถ้ามีโอกาสนะคะรัฐมั่นใจว่าจะกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะแน่นอน